เอาล่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ โอเคกันนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Lafaello Hardcore Channel นะครับจะสวัสดีจะโอเคตอนนี้นี่ แบบยังไงดีละอารมณ์ตอนนี้ วางตัวไม่ถูกแล้วนะครับ ตอนนี้เกมนี่น่ากลัวมากเลย สำหรับเกมนี้นะครับกับ slendytubbies นะครับไม่ได้กลัวบรรยากาศเกมแต่กลัวโมเดลตัวมันครับ บ้านเทเลทับบี้ไฟไหม้นะครับเอาล่ะอย่าเสียเวลากันเลยนะครับ โอ้โหเห็นสภาพแล้วผมคนใจถึงครับเพราะนั้นผมจะเล่นตอนกลางคืนครับไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้ครับตรงนี้ นะครับตอนนี้เราก็เริ่มเกมมากันแล้วนะครับโอ้โหเราอยู่ในป่า กดตัว M ครับเราสามารถดูแผนที่ได้นะครับน่ากลัวมากพื้นที่ เอาล่ะผมจะเล่นจนกว่าผมจะโดนมันคิวแล้วกันนะครับแล้วเราก็จะเก็บ ขนมให้ได้เยอะที่สุดนะครับแน่นอนครับผมไม่กลัวทั้งสิ้นครับที่ผมบอกกลัวไปตอนแรกนี่คือผมแค่อำครับคิดเหรอคนอย่างผมจะกลัว โอ้ไม่มีทางครับเฮ้ยนั่นนี่ชิ้นแรก เก็บได้แล้วนะครับ1ชิ้นครับไม่ต้องสนใจหน้าจอผมครับว่ามันขึ้นอะไรเมื่อกี้นี้ ไป เอ๊ะมันยังไงกันเนี่ยตรงนี้ ยิ่งเดินยิ่งหลงเว้ย ทำไมรู้สึกเกมมันมืดๆด้วย มันไม่ได้หรอครับตรงนี้นะตึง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  ไปกันนะครับโอ้บรรยากาศในเกมนี่น่ากลัวมาก ตอนนี้นี่สภาพในเกมนี้ ผมบรรยายออกมาเป็นคำพูดเลยนะครับว่าน่ากลัวมากเลยนะครับผมอยากให้พี่โจ๊กกับพี่ต้าเนี่ยมาอยู่กับผมมากเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ นะครับพี่โจ๊กกับพี่ต้าแห่งรายการไอศครีมนะครับผมต้องการความช่วยเหลือมากๆเลยนะครับแต่ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวครับเพราะฉะนั้นผมจะเดินทางต่อไปครับเพื่อตามหา อะไรนะคัพเค้กใช่ไหมน่าจะคัพเค้กเลยนะให้ได้ครบ10ชิ้นนะครับเพื่อที่จะเอาตัวรอดจากเกมนี้ไปได้นะครับโอ้โหสภาพบรรยากาศในเกมมองอะไรแทบจะไม่เห็นเลยนะครับแม่งมืดมากอ่ะ นะครับนี่ว่าจะปรับหน้าจอไงมันก็ยังมืดอยู่อย่างเงี้ยครับ แบบผมแล้วพอดูแผนที่นี่เราไม่รู้เลยนะว่าตัวเราอยู่ตรงไหนเนี่ย ตอนนี้ผมเดินหลงมาไหนแล้วผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับบรรยากาศน่ากลัวมาก นะครับบรรยากาศในตอนนี้ ผมอยากจะแบบว่า เล่าเรื่องออกมาให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะครับว่าสภาพบรรยากาศในเกมนี้ ทำออกมาได้ขนหัวลุกมากคนก็แบบว่า อุ้ย เอ้ยต้นไม้แม่งล็อกว่ะไปดีกว่าครับอย่าไปดูมันครับมัน จะน่ากลัวเกินไปครับตรงนี้เอ๊ะตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าไม่มีครับไปครับออกไป ผมยังไม่รู้นะครับว่าผมจะต้องมาเผชิญหน้ากับอะไรบ้างนะครับแต่ ผมสัญญาครับว่าผมจะอยู่ต่อไปเพื่อชาว Lafaello Hardcore Channel นะครับ มันก็ไม่ไหวแล้วหรือเปล่ายังไหวอยู่ครับตรงนี้ มันยังไม่มีอะไรครับตรงนี้ เอ้ยผมว่ามาเดินตามทางอย่างนี้นี่เราจะเจออะไรกันหรือเปล่านะครับ ผมรู้สึกว่า ขนเริ่มลุกแล้ว นะครับ ตอนนี้ขนเริ่มลุกแล้ว ขาก็เริ่มสั่นแล้วครับ ตอนนี้เสียงของผมก็เริ่มจะแปลกๆแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะอยู่ต่อไปครับ เพราะผมนั้นเคยเล่นเกมแปลกๆมาเยอะแล้ว ไม่ว่าจะเป็น เกมเก่าๆอย่าง Resident เกฮัสซาผมสามารถเคลียร์มาได้หมดแล้วครับวันนั้นเกมนี้ผมต้องเคลียร์มันให้ได้ครับ ไม่มีอะไรครับตรงนี้อันนี้เกมผมปรับกราฟิกไว้อยู่ในสูงสุดเลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ในสายตาคนอื่นคนดูกันแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็กรุณาใช้จักรยานในการรับชมแล้วกันนะครับ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริงครับ โปรดเชื่อด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้มีอะไรเอ่ย ก็ ตรงนี้ เหมือนจะเป็นทางภูเขานะครับ น่ากลัวมากครับตรงนี้ ผมสามารถพบเค้กได้แค่อันเดียวเองนะครับ ยังไม่พบ เอ้ย ตกใจ โอ้โห ก็แบบไม่ไหวแล้ว เอ้ย ไม่ไหวแล้ว อุ้ย อุ้ย เอ้ย เดี๋ยวผมอยู่บนภูเขานี้จะรอดไหมเนี่ย นะครับ อุ้ย ตกใจเมื่อกี้นี้ คือเกมมันเงียบๆด้วยตอนนี้แล้วแม่งมันกลัว ครับ ตอนนี้ยังไหวอยู่ครับ มันจะมีแถบความเหนื่อยให้เราไหมเนี่ย แบบวิ่งวิ่งอยู่แล้วเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่น่ามีนะครับ เอ้ย ทำไมวิ่งไม่ได้ เอ้ย ทำไมวิ่งไปไม่ได้ อย่าบอกนะว่านี่เราอยู่สุดแมปแล้ว งั้นเราวิ่งกลับครับในเมื่อมันอยู่สุดแมปเราก็ต้องวิ่งกลับสินะ นี่เราอยู่ไหนกันแล้วครับเนี่ย ตอนนี้พบโขดหินในตำนานครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ เรายังขาดเค้กอยู่อีกประมาณ9อันนะครับ เราต้องหาให้ครบครับ ตรงนี้ ผมจะ แบบ เริ่มตัวสั่น เริ่มขนลุกแล้วครับ แต่ว่าผมจะสู้ต่อไปครับอันนี้ มันเป็นเกมที่ เฮ้ย เจอแล้วอันที่2 อุ้ย เฮ้ย ใครทำมึงอ่ะ โอ้ อุ้ย น่ากลัวครับ ไปดีกว่า ภาพติดตาครับ มันจะเป็นภาพติดตามมองไม่ได้ครับตรงนี้ เดี๋ยวภาพจะติดตานะครับ แล้วบ้านเทเลทับบี้ล่ะ ตรงนี้ สภาพบรรยากาศตรงนี้โดยรอบเนี่ย พื้นที่กว้างมากนะครับ มีต้นไม้อยู่บางต้น มีลมพัดเย็นเยือกเป็นพักๆ แขนขาสั่น มีความน่ากลัวอยู่ในตัวเอง แล้วก็แบบว่าเหมือนกับอะไรจะโผล่มาก็ไม่รู้นะครับ เหมือนกับว่าอะไรจะโผล่มา ได้ทุกเมื่อเลยนะครับ ตอนนี้ เฮ้ย อันที่3แล้ว เยส อันที่3แล้วครับ ตรงนี้ ไปกันต่อครับ เราไปกันถึงไหนแล้วเอ่ย สำหรับ ตรงนี้ผมเองก็จะเดินต่อไปนะครับ เอ้ย เดี๋ยวต้นไม้ใหญ่มันน่าจะมีสักชิ้นสินะ หรือว่าเราเก็บไปแล้ว อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่มีอะไรครับ ต้นไม้ต้นนี้ ไปกันต่อครับ มา ตรงนี้เป็นเส้นทางเดินครับ เราจะเดินไปตามถนน ใช่ถนนเปล่าวะ เหมือนเป็นทางเดินไว้อยู่แล้วอะ งั้นเราลองเดินตามถนนดูแล้วกันนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเดินย้อนกลับครับตรงนี้ ตอนนี้นี่ เส้นทางนี่คดเคี้ยวไม่เป็นเส้นตรงนะครับ สภาพพื้นที่โดยรอบนี่เหมือนแบบมองได้สุดลูกหูลูกตาไม่มีแบบเหมือนไม่มีขอบเขตนะครับ ตรงนี้โลก เหมือนโลกของเรานี้ เหมือนจะถูกโลกกลืนกินนะครับ ความรู้สึกตอนนี้น่ากลัวมากครับน่ากลัวมาก เหมือนเอ้ย เอ้ยตกใจก็ จะมีอะไรอีกไหมเนี่ย เฮ้ย น่ากลัวมากครับตอนนี้ บรรยากาศเราพบโขดหินอีกแล้วครับพบต้นไม้ร้างต้นหนึ่งครับ ก็ไม่มีอะไรครับต้นไม้ต้นนี้ เราจะเดินต่อไปนะครับหาขนมเค้กครับไม่เจอ เราต้องค้นหามันให้เจอครับ ไม่งั้นชีวิตเราคงไปจากที่นี่ไม่ได้หรอกครับเราจะเดินไปตามเส้นทางถนนครับ พบ ต้นไม้แห้งหนึ่งต้นครับไม่มีอะไรครับให้เราเดินต่อไปครับ อุ้ยมา สภาพบรรยากาศโดยรวมนี่ยอมรับว่าใช้ได้เลยนะครับตอนนี้ใครไม่ตกใจให้แม่งรู้ไปนะครับเฮ้ย โอ้ คือแบบเสียงตอนนี้นี่ คนที่กำลังติดตามชมอยู่น่าจะรู้แล้วนะครับว่าผมนั้นกลัวขนาดไหนนะครับ ไม่งั้นชีวิตเรา มันจะอยู่ไม่ได้ครับถ้าเราไม่มีความกลัวอยู่ในหัวใจเลยนะครับทุกคนย่อมมีความกลัวอยู่ในหัวใจครับ แล้วก็ความตกใจครับขึ้นอยู่กับว่ามีมากหรือน้อยแต่ว่า ไม่ว่าจะมีมากมีน้อยเราก็ควรที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวที่อยู่ข้างหน้านะครับตอนนี้โอ้มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ตอนนี้ก็ยังคงเดินตามถนนไปอยู่นะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า เราจะค้นพบพลังงานบางอย่างหรือเปล่านะครับ ตรงบริเวณนี้ พบอุ้ย โอ้โหตาโบน่ากลัวมากครับอันที่4แล้ว ได้มันแล้ว เราอยู่ตรงแม่น้ำสินะ งั้นแสดงว่าถ้าเราเดินย้อนกลับถนนไปน่าจะไปได้นะเออใช่ดูถนนเป็นตัวอย่างก็ได้นี่ ใช่ไหมล่ะนะแผนที่นี่มันต้องดูผสมผสานกับถนนนี่เองเราจับเริ่มจะจับหลักเกมได้แล้วครับตรงนี้ ตอนนี้ผมกำลังเดินกลับไปอยู่นะครับ เดินกลับไปอยู่ ผมขึ้นถนนเส้นบนครับตอนนี้ ถ้าผมจะไม่ผิดผมจะต้องมีจุดแวะตรงกลางใช่ไหมล่ะเออได้เดี๋ยว ใช่นี่เปล่าเนี่ยไม่ใช่ครับเราจะเดินต่อไปครับ เดินต่อไปมันต้องมีจุดแวะตรงกลางสิ กำลังเดินอยู่นะครับตอนนี้น่ากลัวมาก สภาพบรรยากาศโดยรวมเนี่ย ก็แบบก็ใช้ได้อยู่นะเราเริ่มจะใช้ได้แล้วเริ่มจะเคยชินกับบรรยากาศแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่เราจะหันหน้าไปทางนั้นนะครับแล้วเดินตรงไปครับมันน่าจะมีถนนอยู่นะข้างหน้า <laughs> มีถนนอยู่ครับเดินตรงไปเลยครับไม่ต้องเลี้ยวครับเราจะเข้าบ้านเทเลทับบี้ก่อนนะครับ บ้านที่เป็นภูเขาครับแล้วไฟไหม้ ไม่รู้เหมือนกันนะจะเหมือนในเมนูตอนเข้าเกมหรือเปล่านะครับ แต่ ต้องใช้ได้อยู่นะเรื่องแบบนี้เราจะเดินต่อไปนะครับ เราจะไม่กลัวเลยทั้งสิ้นครับเราต้องยืดอกและก้าวต่อไปข้างหน้า นะครับตอนนี้ เรายังไม่พบอะไรครับตอนนี้เรายังคงเดินอยู่ครับในป่ามืดรกทึบครับยามวิกาลครับความน่ากลัวขั้นสุดยอดครับตอนนี้ เสียงรถวิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี้เหมือนกับจะอยู่ใกล้ๆนะครับแต่ผมมองไม่เห็นรถเลยนะครับตอนนี้ไม่เห็นแม้กระทั่งแสงไฟจากรถนะครับแล้วนี่อะไรเนี่ย ไอศกรีมเหรอ What's up เฮ้ย เฮ้ยกาย ไม่มีอะไรเลยครับตรงนี้ มันน่าจะมีนี่ไงป้าย เราอยู่ตรงป้ายแล้วถ้าเราเดินนั่นไงเดินตามถนนพบอีกอันหนึ่งครับ ครบ5อันแล้วครับตอนนี้ <laughs> นะครับให้เราเดินต่อไปครับตอนนี้ เดินต่อไป ความกลัวจงบังเกิดความกล้าอุ้ยความกล้าจงสู้มันเราจะกลัวมันไม่ได้นะครับเก็บมาได้ตั้ง5อันแล้ว เราจะไม่กลัวเลยทั้งสิ้นครับ ไป เมื่อกี้นี่เห็นไฟลุกนี่คิดว่าบ้านเรานั่นน่ะเปล่าเลยไม่ใช่ครับเป็นแค่เค้ก1ชิ้นเท่านั้นครับแต่ผมก็เดินตามถนนอยู่นะตอนนี้ ยังไม่เห็นวี่แววของบ้านตัวเองเลยนะครับลองเดินออกนอกเส้นทางดูจะหลงไหมนี่ คงไม่หลงหรอกมั้งครับ เกมนี้นี่เล่นไปนี่มันต้องบรรยายสภาพบรรยากาศเรื่อยๆไปนะครับ แบบว่า มันเงียบไม่ได้ครับไม่งั้นเราจะตกใจขนาดพูดไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ยยังตกใจเป็นพักๆนะครับเกมที่แบบว่า สยองมาก บางครั้งก็ต้องก้มมองที่พื้นครับเพราะว่าเหมือนจะมีอะไรบางอย่างมาจับขาเราหรือว่าเหมือนกับว่าหันหลังไปแล้วมันจะโผล่มาได้ตลอดเวลานะครับแต่ ไม่ได้หรอกครับเราต้องวิ่งต่อไปครับ วิ่งต่อไปตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ยดูไม่ออกแล้วอะ เนี่ยผมมั่นใจอะเส้นทางเนี่ยที่ผมกำลังวิ่งไปอยู่เนี่ยมันไปบ้านเราแน่มันน่าจะวิ่งขึ้นเหนือนะตอนนี้ แผนที่มันก็ดูยากเพราะว่ามันไม่มีตำแหน่งตัวเราบอกจุดอยู่ไงใช่ไหมล่ะ อ้าวกำเบยไม่มีบ้านมันเป็นภูเขาหน้าผาช่องแคบข้างบนภูเขามีอะไรเปล่าเนี่ยกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปเย่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เอ้ยตกใจฮือไม่ฮือไม่ฮือไม่ก็แบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮือไม่ฮือไม่อุ้ยตกใจขนลุกเอ้ยมันหยุดแล้วอุ้ยมันไม่จบครับมันไม่จบวิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยติดต้นไม้ โอ้โหโอ้ยตกใจครับเอ้ยติดต้นไม้ติดต้นไม้อย่าเอ้ยวิ่งวิ่ง อุ้ย โอ้ยขนลุกไปทั้งตัวเลยครับตอนนี้เอ้ยน่ากลัวมากครับเกม แบบนึกจะโผล่ก็โผล่มาครับตอนนี้ มันยังตามมาอยู่เปล่าวะ ปิดไฟครับมันจะได้ตามเราไม่ได้ครับ โอ้ยตอนนี้เราวิ่งหนีก่อนครับผมยังเกมยังไม่โอเวอร์ครับเพิ่งโอ้ยอะไรเนี่ยนี่อัดมาแค่12นาทีเองโอ้โห เป็น พูดได้จริงๆว่าตอนนี้เป็น12นาทีที่ยาวนานที่สุดในชีวิตเลยนะครับตอนนี้เนี่ยสภาพโดยรอบนี่แบบน่ากลัวมาก แต่ถึงจะน่ากลัวเราก็ต้องสู้ต่อไปกับความกลัวครับแย่ละเราจะเจอทางตันไหมนะครับว่าเจอทางตันแล้วต้องอ้อมไปครับ ยุ่งละเดี๋ยวมันจะโผล่มาอีกไหมเนี่ย นะครับ เกมก็เสียงก็น่ากลัวมากเลยนะครับ ตกใจจริงนะครับนั่นน่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย เราเดินหลงทางเพื่อที่เหมือนกับว่าเกมมันบังคับให้เราเดินบนถนนมากกว่านะถ้ามาเดินออกนอกเส้นทางเนี่ยใช่ไหมล่ะหลงแน่นอนครับ เรื่องนี้จงจำกันเอาไว้นะครับเป็นบทเรียนนะครับ ไปถ้าเดินไปตามถนนอาจจะเจอเค้กอีกสักอันสองอันก็ได้นะครับอย่างน้อยเกมนี้ต้องเล่นต่อครับต้องเล่นให้จบครับ ต้องเล่นให้ครบ10อันน่ะ นะครับ เราจะลองเดินออกเดินมาทางนี้ดูดีกว่า เนี่ยมันคงไม่ตามเรามาแล้วล่ะอุ้ย โอ้โหนึกจะโผล่ก็โผล่มาแบบ สะดุ้งนี่สะดุ้งไป 3-4 ทีนะครับ คือแบบเล่น Resident Evil ใช่ไหมล่ะเวลาสะดุ้งเนี่ยพอสะดุ้งทีนึงเสร็จปุ๊บมันจะทิ้งยาแล้วไม่สะดุ้งอีกเลยแต่พอเล่นเกมนี้ปุ๊บโอ้โห สะดุ้งเป็นพักๆเลยครับปากเริ่มสั่นแล้วตอนนี้แบบอุ้ยขนที่หลังก็เริ่มลุกแล้วเหมือนกันครับมันน่ากลัวมาก <laughs> น่ากลัวจริงๆ ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไม่พบเค้กเลยอ่ะตอนนี้ หาไม่เจอครับ ต้นกลับมาที่อุ้ยกลับมาที่ต้นนี้อีกแล้วต้นอัปมงคลครับ ดูไม่ออกว่ะ ถ้าเราไปทางตะวันออกแล้วลองลงข้างล่างดูอ่ะเห็นไหมที่มันเป็นรูปบ้านนั่นน่ะ อาจจะมีของอาจจะมีอยู่ก็ได้นะสักอันหนึ่งอะ ดูในแผนที่ก็เอ้ยนั่นไง โอ้อยู่ข้างๆทางเลยเก็บได้6อันแล้วครับตอนนี้ <laughs> อันที่จริงเกมนี้มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะแบบว่าฉันแค่ตกใจเป็นพักๆเองอะให้มันดูเท่อะแต่ว่าฉันก็สามารถที่จะเล่นต่อไปได้นะถึงแม้ว่าปากฉันจะเริ่มสั่นแล้วก็เถอะเฮ้ยมันสั่นเพราะอะไรสั่นเพราะว่าหนาวครับเพราะเปิดแอร์อยู่ครับมันไม่ใช่อะไรหรอกครับตอนนี้เวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่ม ไปถึงจะ1 ทุ่มแล้วไงวะเป็นตอนกลางคืนเราก็จะไม่กลัวเกมนี้ครับสภาพโดยรวมเกมนี้มันก็ตกใจแค่เสียงเท่านั้นแหละภาพไม่ตกใจหรอกปะเถอะ ใช้เสียงมาหลอกล่อคนดูให้คนดูเขาตกใจอุ้ยยุ่งละถนนขาดต้องเดินกลับครับ อุ้ย ขนเท้าลุกอ่ะเฮ้ยยุ่งแล้วตกใจเมื่อกี้นี้หน้าจอสั่นแบบ หลุดออกนอกเส้นทางมาแล้วทำไงดีเลยเนี่ย ทำไงดีทำไงดีทำไงดี วิ่งต่อไปครับไม่ได้ครับตรงนี้ตกใจครับ โอ้ยไม่น่าใส่หูฟังเล่นเลยกู เราอยู่ไหนแล้วเนี่ยไปทางเนี่ยไปทางนี้สุดเลยดีกว่าพอไปสุดปุ๊บเราล้อไปตามเส้นทางเลยเส้นทางมุมเลย <laughs> อุ้ยยุ่งแล้วตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย เจอต้นไม้ใหญ่นี่ 3-4 ทีแล้วนะ ทำไงดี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  ไปนะครับ เราจะวิ่งไปให้สุดแมปเลยครับวิ่งไปให้สุดแมปครับแล้วเดี๋ยว เราจะล้อไปตามเส้นทางครับตอนนี้ก่อนอื่นเราต้องวิ่งไปให้สุดแมปก่อนครับ ถ้าตามการคำนวณของผมเนี่ยเอ้ยไม่คำนวณแล้วล่ะเห็นถนนผมวิ่งตามถนนแล้วเพราะว่าตามถนนเนี่ยมันจะมีทิ้งไว้ไงเราสามารถเก็บได้ตามถนน เวลาวิ่งนี่พยายามอย่าวิ่งกลับเส้นทางเก่าดีกว่านะเพราะผมว่ามันตามหลังมาตลอดแหละถ้าวิ่งกลับเส้นทางเก่ามีโอกาสที่จะเผชิญหน้ากับมันได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวิ่งตรงไปเรื่อยๆครับ นี่ผมวิ่งมาถึงไหนแล้วผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนนี้ บรรยากาศโดยรอบนี่มันก็งันๆแหละครับผมเริ่มจะชินกับมันแล้วแค่ตกใจเสียงเกมเท่านั้นแหละ ไปนี่ไงเจอถนนเราเดินไปตามถนนนี้บ้านดีกว่านะครับ ไป ตรงนี้เป็นถนนผมกำลังวิ่งตามไปอยู่นะครับว่าจะมีอะไรบ้างตรงปลายของถนนนี้ ผมเชื่อว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างอะนะครับบาย ติดต้นไม้ไม่ต้องไปสนใจครับ ต้องอย่างนี้ ตรงไปตามถนนนะครับตามถนน สภาพในเกมนี้ สู้ครับสู้ยังไงก็สู้ครับ เพื่อชาวเกมเมอร์ทุกคนครับผมจะสู้ครับจะสู้ไปจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับตอนนี้ผมจะไม่ยอมแพ้อะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องกลัวครับตรงนี้เราเก็บได้อุ๊ย ตกใจนิดเดียวครับแค่สะดุ้งไม่ใช่ตกใจครับแค่สะดุ้ง มาไอ้เหี้ยไอ้ต้นไม้มรณะนี่อีกแล้วเส้นทางมันเป็นวงกลมเปล่าวะ แบบวิ่งแล้วมันก็วนกลับมาที่เดิมตลอดเลย นี่ชนะที่เขาบอกเดินเป็นวงกลมเฮ้ยแม่งจี้ว่ะ <laughs> เฮ้ยแม่งไม่ใช่เวลามาจี้เว้ยตอนนี้ นี่มีเส้นทางเป็นวงกลมนะมีแต่เส้นทางอะไรเส้นทางมันเชื่อมต่อกันนะ ไปเดินตามหาครับเทเลทับบี้ตัวสีขาววิ่งตามหาขนมเค้ก ยังไม่เจอบ้านตัวเองเลยเล่นมาต้องนานเลยเนี่ยตอนนี้กำลังตามหาบ้านของเราอยู่ครับถ้าผมมั่นใจครับว่าในบ้านเนี่ยมันต้องมีขนมเค้กอยู่สักอันสองอันเชื่อป่ะยังไงก็ต้องมีอ่ะ ปฏิญาณไปเลยตรงนี้เฮ้ยเจอแล้วโอ้โห นี่ นั่นไงเจอแล้ว บอกแล้วว่ามีมันต้องมี เฮ้ยไม่เก็บไม่ได้7 อันแล้วครับโอ้โหแค่3 อันเท่านั้นครับมีอะไรเนี่ย เฮ้ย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 โอ้โหยุ่งแล้ว ไม่ยืนดักหน้าบ้านเลยอะ โอ้โหแล้วเวลาโผล่มานี่ก็ไม่มีเสียงอะไรเลยนะอยู่ดีก็โผล่รูปภาพมาแต่ละรูปที่สยองน่าดูเลย เอาล่ะตอนนี้เราออกมาจากบ้านแล้วนะครับแต่เราไม่ได้ออกทางประตูนี่เพราะฉะนั้นเราออกมาทางทิศไหนเนี่ย ไม่รู้ว่าวิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้คำตอบเองแหละครับตอนนี้ ไปต่อครับ อีก3อันเท่านั้นเกมก็จะเคลียร์ครับเราต้องเคลียร์เกมนี้ให้ได้ครับไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้ ไปเลย วิ่งไปเกนจิบินไป คืนทุย เริ่มจะกลับมาหากันนิดนึงแล้วนะครับบรรยากาศน่ากลัวเริ่มจะหายไปแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ครับผมทำลายบรรยากาศมามากพอแล้วผมจะเล่าสถานการณ์ และบรรยากาศทั้งหมดต่อนะครับ บรรยากาศโดยรอบตอนนี้เนี่ยเป็นถนนนะครับแล้วก็มีหินอยู่ตามถนนด้วยนะครับซึ่ง ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า ถนนเนี่ยทำไมถึงได้มีขนาดที่กว้างใหญ่แล้วเหมือนกับว่าเชื่อมต่อกันหลายจุดแบบนี้นะครับ แต่ผม พบอีกอันแล้วครับ8 อันครับตอนนี้8 อันเป็นยังไง Lafaello Channel ถ้าฟังนะถ้าบ้านใครยังไม่ติด Lafaello Hardcore Channel นะฮะขอให้บ้านมัน กึ้ง นะครับไปครับพอเหอะเสียเวลามามากพอแล้วครับตรงนี้ ผมกำลังเลาะตามเส้นทางก่อนนะครับว่าจะพบอีกหรือเปล่านะครับตรงนี้รู้สึกเหมือนจะเคยเดินมาแล้วนะครับแล้วไม่พบนะครับ งั้นก็เดินไปต่อเรื่อยๆครับ ตอนนี้แหละ ยังไงรู้สึกว่าตัวเราจะวิ่งเร็วกว่าไอ้ผีนั่นนะครับ วิ่งเร็วกว่าผีเทเลทับบี้แต่ว่าเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเราหยุดเดินเนี่ยนานๆใช่ไหมล่ะไม่ช้าก็เร็วแหละครับมันได้เจอเราแน่ แล้วผมจะไม่พยายามหันหลังครับเพราะมันอาจจะมีหลักการเดียวกับ Slender Man นะครับซึ่งผมเคยเล่นกับคุณบาคุปอนมาแล้วครับ พอครบ4แผ่นปุ๊บหันหลังตุ้งเท่านั้นแหละครับ game over เอ้ยกลับมาตรงแม่น้ำอีกแล้วอ่ะ งั้นเราจะลองสำรวจแม่น้ำนิดนึงดีกว่า นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวตามแผนที่นี่ หากว่าหันไปแล้วเดินไปในทิศที่ตรงกันข้ามกับแม่น้ำนี่ไง เราก็จะไปบริเวณตรง ไอ้ที่มันเป็นถ้ำนั่นนี่ใช่ไหมงั้นก็จัดเลยครับเดี๋ยวเดินไปทำเดินไปตามถนนก็ได้จบเลยครับอุ้ย กลัวครับกลัวมาก เดินไปตามถนนเลยครับตอนนี้เดินตรงไปเลยครับเนี่ยเห็นถนนแล้วเดินตรงไปเลยไม่ต้องเลี้ยวครับตอนนี้เดินตรงไปเลยครับ <laughs> เสร็จข้อละอีหนู เดินตรงไปตามถนนผมมั่นใจครับว่าเราต้องเจอ จะต้องเจออันที่9เดินตรงไปเลยครับตามถนนครับเดินตรงไปเลยไม่ต้องเลี้ยวครับไม่ต้องเลี้ยว แค่เอ็นนิดเดียวหน่อยได้ครับไม่ต้องเลี้ยวครับเดินตรงไปเลยครับ ตกใจเป็นพักๆแบบนี้นี่รู้สึกสนุกดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ไหวหรอกครับมันตกใจมากๆเดี๋ยวหัวใจจะวายเอานะครับ ไป It's not ลำ นะครับไปกันครับตอนนี้ <laughs> เดินต่อไป เดินต่ออุ้ยนี่กลับมาตรงนี้นี่ ไม่มี อันนี้เราเอ้ยยุ่งแล้วออกนอกเส้นทางแล้วโอ้โห อีก2อันน่ะอีก2อันอยู่ไหน เฮ้ย อุ้ยยุ่งแล้วสิ ผมไม่กล้าเดินเข้าไปข้างในด้วยเพราะผมมั่นใจว่ามันต้องไม่มีแน่ นี่ แสดงว่าเราต้องชำเลืองมองซ้ายมองขวาและทำให้ตายของเรา ผมมั่นใจด้วยแหละว่าข้างบนน่ะไม่มีอุ้ยอ้าวเกมจบซะแล้ว อ่ะ player has been อะไรนะครับโอ้โหกับก็จบกันไปกับความสยองนะครับสามารถเก็บได้8อันนะครับงั้นก็ขอจบการแคสแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ